สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมมาแนะนำวิกผมบ๊อบตั้งบ่านะคะ เป็นรุ่นที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาวิกผมไม่ยาวมากนะคะ ใส่ก็จะประมาณตั้งบ่านะคะ เป็นผมตรงนะคะ ก่อนอื่นเลยคุมเน็ตเก็บผมที่พี่อ้อมแถมให้แบบนี้นะคะ เก็บผมจริงขึ้นไปนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นผมบ๊อบตรงนะคะ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นผมบ๊อบตรง มีหนังหัวแสกกลางนะคะ หนังหัวเทียม แล้วก็เป็นหน้าม้านะคะ หน้าม้าก็สามารถปรับได้นิดหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะ เราปรับพัดลมแป๊บหนึ่ง พอเราคุมเน็ตเก็บผมแล้วนะคะ มันจะมีสายตรงท้ายทอยนะคะ เป็นสายปรับระดับนะคะ มีช่องนะคะ ปรับระดับตรงท้ายทอยได้เลย เอาตะขอสอดใส่ตามช่องนะคะ ถ้าหัวเล็กสอดใส่ช่องในสุดนะคะ ถ้ารัดเกินไปแน่นเกินไปขยับออกมาได้เลย ง่ายๆเลยนะคะ วิธีการใส่วิกก็ง่ายๆไม่ยากนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใส่สอดนิ้วโป้งเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน ปุ๊บเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ใส่เสร็จก็หวีตกแต่งทรงนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นผมแบบตรงความยาวประมาณ 30 เซนนะคะ ตั้งบ่าพอดี เนี่ยพี่อ้อมใส่สีดำธรรมชาตินะคะ รุ่นนี้ก็จะมีเป็นสีดำที่พี่อ้อมใส่แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมเอาสีให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมให้ดูสี มีหลายสีมากๆเลยนะคะ สีแรกนะคะคือสีดำธรรมชาติที่พี่อ้อมใส่นะคะ ทัดหูได้หมดนะคะ ความร้อนห้ามเกิน 180 องศาสามารถรีดได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา นี่นะคะ สีเทานะคะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์ <coughs> สีบรอนซ์ ก็สีน้ำตาลเข้ม อันนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้ม เดี๋ยวพี่อ้อมให้ดูดำกับน้ำตาลเข้มมันจะต่างกันนิดนึง นี่นะคะ พี่อ้อมใส่สีดำ อันนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มันจะ drop ลงมาอีกระดับหนึ่งนะคะ น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลดำนะคะ มันเป็นสีเดียวกันนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลทองอ่อน ลูกค้าชอบสีไหนก็กดในตะกร้าได้เลยนะคะ พี่อ้อมลงตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ หรือช่องทาง YouTube ก็โทรสั่งได้ที่ 090-586-6661 ได้เลย แอดไลน์มาที่ ID เบอร์โทรได้เลยนะคะ 090-586-6661 นะคะ เนี่ยพี่อ้อมทัดหูข้างนึงนะคะ นี่ทัดหูก็ได้ไม่ทัดก็ได้เราใส่เราก็ลองตกแต่งทรงเพิ่มเติมดู สามารถตัดซอยได้เหมือนผมจริงเลยนะคะ เส้นไหมเป็นไหมเกาหลีชนิดด้านที่มีความคล้ายคลึงกับผมจริงไม่เงานะคะ หน้าม้าถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ สามารถใช้กิ๊บติดช่วยได้นะคะ ใช้กิ๊บติดได้นะคะ หรือว่าปัดปัดนิดนึงเนี่ยค่ะ มันก็จะปัดได้ในระดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ชื่อรุ่นนะคะ รุ่นนี้รหัส 6668 นะคะ ประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ มีสีที่พี่อ้อมให้ดูเมื่อกี้เนาะ ราคานะคะ ราคา 390 บาท รวมจัดส่งให้ฟรี แถมเน็ตเก็บผมนะคะ สนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ หรือโทร 090-586-6661 นะคะ แอด ID Line มาได้เลยจ้ะ ชุดบำรุงนะคะ อย่าลืมนะ หวี 50 บาท น้ำยาขวดละ 100 บาทนะคะ น้ำยาเต็มขวดนะ อันนี้ของพี่อ้อมใช้ที่ร้านนะคะ น้ำยาฉีดก่อนหวีทุกครั้งมันจะทำให้หวีง่ายขึ้นนะคะ หวีเป็นแปรงซี่โลหะ ลดการชี้ฟูนะคะ แล้วก็เป็นหวีสำหรับวิกผมโดยตรงนะคะ หวี 50 บาท น้ำยา 100 บาทนะคะ สั่งคู่กับวิกส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ แต่ถ้าสั่งแยกมีค่าจัดส่ง 40 บาทนะคะ สนใจกดสั่งได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ